จังหวัดพิษณุโลกขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และเสด็จพระราชดำเนินไปวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ในวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดสุพรรณบุรีเตรียมการต้อนรับเสด็จ ในวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 10 นาฬิกา พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ 904 หัวหน้าคณะส่วนล่วงหน้าลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ให้การต้อนรับ เพื่อเตรียมการรับเสด็จในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมือง ในวันอังคารที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ทุกหมู่เหล่าร่วมเฝ้ารับเสด็จ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี และตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินทำพิธีเปิดอาคารเสริมทักษะพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ณ วัดนิเวศธรรมประวัติ บางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป